กล้วยเครือใหญ่หวีเยอะ ลูกโตต้นสมบูรณ์ มื้อนี้เกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวสิพามาแนะนำวิธีครับผม ไปกันเลยครับ วิธีจะเฮ็ดให้ต้นกล้วยของเราสมบูรณ์นะครับ ออกลูกออกเครือมาเยอะนะครับ ก็คือเทคนิคการไว้นอนะครับ หลายคนเกิดคำว่าเสียดายนะครับเฮ็ดให้กล้วยออกมาสี่หาหวีรีบๆผสมกับต้นสูงต้นยาวนะครับ มื้อนี้ไร่ดวงดาวจะมาแนะนำครับ การไว้นอหนึ่งกอเราจะไว้แค่ สามถึงสี่ต้นนะครับ ตามอัตราการสมบูรณ์ ถ้าสมบูรณ์ไว้สี่ ถ้าบ่สมบูรณ์ไว้สามนะครับ ก็จะไว้นอเป็น step step แรกคือต้นแม่ เมื่อต้นแม่แท่งนอออกมาชุดแรกก็ประมาณหกเดือนเราสามารถไว้ได้หนึ่งนอนะครับ ที่เหลือตัดทิ้งให้เบิดนะครับ พอนอที่สองนะครับ ห่างกัน กับนอที่สาม สามเดือนนะครับ นอที่สองออกมาแล้วก็ให้ห่างกับนอที่สาม สามเดือน นอที่สี่ก็ห่างกับ กับต้นนี้อีกอีกสามเดือนนะครับ แล้วเราจะห่างกันทุกสามเดือนนะครับ มีแค่ชุดแรกที่หกเดือน ชุดต่อไปก็สามเดือนสามเดือนนะครับ แล้วกล้วยของเราจะต้นสมบูรณ์บ่แย่งอาหารกัน เฮ็ดให้กล้วยของเราของเราออกมาเป็น step step นะครับ อันนี้คือต้นแม่นะครับ อันนี้กอที่สมบูรณ์เราสามารถไว้ได้สองนะครับ พอสองเครือนี่นะครับ พร้อมจะตัด ต้นต่อไปก็จะแท่งปีออกมา ก็จะซับวนกันอยู่ตลอด เมื่อกล้วย ถ้าถ้าเขามี กอกล้วยนะครับ ต้นกล้วยแค่สิบกอเขาก็สามารถกินตลอดปีได้แล้ว ไร่ดวงดาวปลูกกล้วยมาประมาณสองปีจะสามปีแล้วครับ แต่ว่าสังเกตเห็นบ่บ่ว่ามัน อ่า มันเหมือนกล้วยปีแรกนะครับ คืองามอยู่ตลอด ก็เพราะว่าเทคนิคง่ายๆของเฮากับแบบนี้ครับผม แล้วเราก็ตัดแต่งใบใบใดที่โค้งลงนะครับเราจะตัดออก เบิ้งเครือนี้ครับผม อ่ายังสวยงามเลย เดี๋ยวไปเบิ้งอีกจักหน่อยครับ นี่นะครับเทคนิคง่ายๆ หลายคนเกิดเข้ามาเสียดายจงนอไว้เยอะ เมื่อจงไว้นอไว้เยอะ เวลากล้วยตาย ก็ตายเป็นเงานะครับ ตายเป็นเงาเฮ็ดให้เงาเน่านะครับที่ที่หางเงารอบต้นก็เฮ็ดให้เกิดโรคตายพ่าย แต่สังเกตได้ว่าไร่ดวงดาวสีไว้นอ ต้นกล้วย แบบโล่งๆสะอาดนะครับเนาะ นี่ครับสวยงาม สำหรับคลิปนี้ผมก็จะฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สวนผสมผสานไร่ดวงดาวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ